นายเดวิดซีซิลผู้กำกับชาวอังกฤษที่สร้างละครเวทีเรื่อง The River and the Mountain ถูกนำตัวขึ้นศาลของประเทศอูกันดาเพื่อร่วมฟังการพิจารณาคดีการสร้างละครที่มีเนื้อหาขัดต่อพระราชบัญญัติต่อต้านเพศเดียวกันที่ระบุว่าห้ามนำเสนอข้อความหรือการแสดงที่สื่อความสัมพันธ์ของคนรักเพศเดียวกันบนสื่อทุกประเภทเนื่องจากรัฐบาลอูกันดาเชื่อว่าขัดต่อความเชื่อในประเทศที่ว่ามนุษย์ทุกคนควรมีเพศตามเพศกำเนิด ซึ่งหลังจากการพิจารณาศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวผู้กำกับคนนี้เนื่องจากเขาไม่มีหนังสือเดินทางและเอกสารประกอบการประกันตัวโดยหลายฝ่ายคาดว่าถ้าเขาถูกตัดสินว่าผิดจริงจะถูกจำคุกอย่างน้อยสองปี ด้านองค์กรสิทธิมนุษยชนต่างๆได้ออกมาโจมตีกฎหมายฉบับดังกล่าวเนื่องจากขัดต่อหลักปฏิญญาสากลว่าโดยสิทธิมนุษยชนขององค์กรขออภัยครับองค์การสหประชาชาติที่ระบุว่ามนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันโดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติศาสนาเพศเป็นต้น สำหรับละครเวทีเรื่องดังกล่าวเคยจัดแสดงมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แต่ไม่ได้รับความนิยมมากนักจนกระทั่งเดือนสิงหาคมที่ผ่านมามีการจัดแสดงอีกครั้งในกรุงกัมปาลาเมืองหลวงของอูกันดาจึงเป็นเหตุให้ผู้กำกับคนนี้ถูกจับกุม